สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับผมจะมาแนะนำวิธีการเชื่อมต่อกล้อง Dengo แบบ Outdoor นะครับผมตัวนี้ก็จะเป็นรุ่นใหม่นะครับที่จะมีสี่เสาแล้วก็มีอินฟราเรดสี่ดวงแล้วก็ แอล อี ดี สี่ดวงนะครับผมโอเคเรามาดูของในกล่องนะครับในกล่องนะครับที่จะแถมให้ก็จะมี ตัวกันน้ำตรงบริเวณสายแลนนะครับผม ตัวนี้นะครับส่วนตัวนี้ก็มีชุดพุกให้นะครับแล้วก็ชุดสายชาร์จนะครับ หน้าตาชุดสายชาร์จจะประมาณนี้นะครับผมเวลาชาเวลาเอ่อใช้งานนะครับให้ติดอย่างนี้นะครับ อย่าติดหงายท้องนะครับเพราะเดี๋ยวน้ำจะเข้านะครับให้ติดลักษณะแบบนี้นะครับก็จะกันน้ำได้นะครับผมกันละอองน้ำได้อะไรประมาณนี้โอเคกลับมาที่กล่องนะครับ ก็จะมีคู่มือให้นะครับแล้วก็จะมีใบรับประกันให้ส่วนสุดท้ายนะครับก็จะเป็น ชุดขาตั้งนะครับผมที่ใช้ติดกับผนังหรือว่าสันกำแพงอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็จะอยู่ในนี้ นะครับผม อ่ะนี่นะครับลักษณะแบบนี้ นะครับในชุดมีให้เลยนะครับโอเคกลับมาที่ตัวกล้องนะครับผม ตัวกล้องนะครับจะมีจุดที่เราจะต้องใช้งานก็คือที่ตัวบริเวณใต้เครื่องนะครับผมให้เราเปิดจุกยางตรงนี้ออกมานะครับผม ตัวนี้นะครับจะมีช่องใส่ Memory Card นะครับผมแล้วก็ตรงนี้ครับปุ่ม Reset นะครับโอเคเดี๋ยวเรามาใส่ Memory กันนะครับผม ทิศทางการใส่นะครับก็ให้อิงตามวิดีโอนี้ได้เลยนะครับผมว่าใส่เมมทิศทางไหนนะครับ ขั้นแรกนะครับผมก็ให้หัน Memory Card เข้าหาตัวเรานะครับกรณีกล้องหงายท้องลักษณะแบบนี้นะครับผม ตัวกล้องสามารถรองรับ Memory Card สูงสุดได้ถึงหนึ่งร้อยยี่สิบแปดจิกนะครับให้ใส่ลักษณะแบบนี้ได้เลย นะครับส่วนด้านหลังของตัวกล้องนะครับก็จะมีอยู่สองรูนี้นะครับอันแรกก็คือสำหรับเสียบสายแลนนะครับกรณีจะใช้แลนส่วนอันนี้ก็คือเสียบสายไฟนะครับอ่ะโอเคเดี๋ยวเรามาเสียบสายไฟกันนะครับ โอเค เมื่อเสียบแล้วนะครับก็เดี๋ยวรอกล้องเริ่มใช้งานสักครู่หนึ่งนะครับก็จะมีอินฟราเรดติดอยู่อย่างนี้นะครับสี่ดวงก่อนนะครับ เมื่อกล้องติด เอ่อเรียบร้อยแล้วนะครับก็ให้เรากดรีเซ็ตกล้องให้เรียบร้อยนะครับก่อนที่จะ เชื่อมต่อครั้งแรกเสมอนะครับเพื่อการเชื่อมต่อที่ง่ายนะครับผม อ่ะ โอเค ต่อมานะครับก็ให้เรานะครับกดปุ่มรีเซ็ตกล้องนะครับจนกล้องลองตูดนะครับผม อ่ะ อันนี้ก็คือเป็นการเชื่อมต่อกล้อง เอ่อ เป็นการรีเซ็ตกล้องเรียบร้อยแล้วนะครับผม ขั้นตอนต่อไปก็รอกล้องร้องนะครับ เมื่อกล้องร้องเราถึงจะเริ่ม เอ่อ เชื่อมต่อได้นะครับ กล้องมันจะร้องตุ๊ด ตุ๊ด ตุ๊ด ลักษณะแบบนี้นะครับ ถึงจะสามารถเริ่มเชื่อมต่อได้นะครับผม โอเค ในระหว่างนี้นะครับ ให้เรานะครับโหลดแอปพลิเคชันนะครับ ที่ชื่อว่า Y O O S E E นะครับ ชื่อว่า ยู ซี นะครับผม ตัวแอปนี้นะครับ ก่อนที่เราจะใช้งานนะครับ แล้วก็ลงทะเบียนให้เรียบร้อยนะครับ ผมต้องมีอีเมลนะครับ หรือว่าจะ เอ่อ ล็อกอินผ่าน ไลน์ อย่างนั้นก็ได้นะครับ ต้องมีอย่างใดอย่างหนึ่งอะไรประมาณนี้ครับ หรือว่าล็อกอินผ่านเบอร์มือถือก็ได้นะครับ แต่ก็ต้องมีอินเทอร์เน็ตนะครับผม ถึงจะสามารถ เอ่อ เชื่อมต่อได้นะครับ โอเค ในขั้นตอนต่อไปก็เดี๋ยวพอกล้องร้องปุ๊บ ผมก็จะ เอ่อ เปิดแอปพลิเคชัน โอเค ตอนนี้กล้องร้องแล้วนะครับผม ตุ๊ด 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 อะไรอย่างเงี้ยนะครับ แล้วเราก็ อ่ะ โอเค เราเปิดแอป โอเคนะครับ อันนี้เดี๋ยวผมขอลบอุปกรณ์กล้องเก่าออกก่อนนะครับ โอเค ในขั้นแรกนะครับ ก็ให้เรากดเครื่องหมายบวกตรงนี้นะครับ จากนั้นเช็คให้เรียบร้อยนะครับว่ามือถือเรานะครับ เปิด Wi-Fi เชื่อมต่อ Wi-Fi ที่บ้านแล้วเรียบร้อย แล้วก็ เอ่อ เปิด จี พี เอส เรียบร้อยแล้วนะครับ จากนั้น เอ่อ การเชื่อมต่อนะครับ ก็จะมีทั้งหมด เอ่อ สามแบบนะครับ ก็คือใช้ คิว อาร์ Code นะครับ อันที่สองใช้ Fast Networking แล้วก็อันที่สามก็คือจะเป็น Smart Link นะครับ แล้วก็อันที่สี่ สมมติกรณีสายแลนก็จะเป็นอันสุดท้ายนะครับ อ่า ถ้าเราจะเชื่อมต่อแบบ Wi-Fi บ้านตามปกตินะครับ ผมสามารถใช้ คิว อาร์ หรือว่า Fast Network ก็ได้นะครับ อ่ะ โอเค เดี๋ยวผมจะใช้ Fast Network นะครับ อันแรกนะครับ มันจะเป็น อ่า Wi-Fi ที่เราเชื่อมต่ออยู่นะครับ อันที่สองให้เราใส่รหัสผ่าน Wi-Fi ของบ้านเราให้ถูกต้องนะครับ จากนั้นให้เรากด next ได้เลยนะครับ แล้วก็กดคำว่าได้ยินเสียงดูดูตรงนี้นะครับ อ่ะ กด จากนั้นไปที่ Wi-Fi Setting เลือกหา Wi-Fi ที่ชื่อว่า จี ดับเบิลยู นะครับ ผมจะมีอยู่นะครับ อ่ะ ผมจะเชื่อมต่อ Wi-Fi ที่ชื่อว่า จี ดับเบิลยู เมื่อเชื่อมต่อเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้กด back นะครับ โอเค เอ่อ เดี๋ยวเราเชื่อมต่อ Wi-Fi ที่ชื่อว่า จี ดับเบิลยู ใหม่นะครับ forget ใหม่ อ่ะ โอเค ผมต่อแล้วนะครับ ผมกด back มาที่แอปพลิเคชัน ในกรณีแบบนี้นะครับ เมื่อแอปพลิเคชันนะครับไม่สามารถ เดินหน้าไปต่อได้นะครับผม ให้เราสามารถ เลือกกลับมาใช้เป็นวิธีสแกน คิว อาร์ Code ก็ได้นะครับผมอย่างเช่นกรณีแบบนี้นะครับ ไม่สามารถที่จะไปต่อได้อ่ะโอเค เดี๋ยวผมเลือกเป็น Wifi บ้านตามปกติก่อนนะครับ เลือกเลือกเป็น คิว อาร์ Code นะครับ จากนั้นให้ ใส่รหัสผ่าน Wifi บ้านตรงนี้นะครับ จากนั้นกด next ทีนี้กดได้ยินเสียงก็จะมี คิว อาร์ Code นะครับ ให้นำ คิว อาร์ Code นี้นะครับ หันไปหน้าไปทางหน้ากล้องนะครับ กล้องมันก็จะสแกนนะครับ ในระยะสิบเซนนะครับ ประมาณนี้ โอเค เมื่อเราได้ยินเสียงติ้งต่องจากกล้องแล้วนะครับ ก็ให้กดตรงนี้นะครับ
Start configuration.
ก็จะรอกล้องเชื่อมต่อสักครู่หนึ่งนะครับ
Device is online already.
โอเคนะครับ เมื่อกล้องเชื่อมต่อแล้วนะครับ ผมก็ให้เราตั้งชื่อตามที่เราชอบได้เลยนะครับ ผมตั้งเป็นช็อปก็ได้นะครับ จากนั้นกดเช็ค My Device นะครับ โอเคนะครับ อันนี้คือหน้าตาของแอปพลิเคชันของเรานะครับผม อันนี้ปุ่มหมุนซ้ายหมุนขวากล้องมันหมุนไม่ได้นะครับ อันนี้ไม่มีอะไร นะครับ ต่อมาในหน้าแอปพลิเคชันอยากให้ภาพคมชัดขึ้นก็ปรับเป็น เอช ดี นะครับ ภาพก็จะชัดขึ้นนะครับ แต่ถ้าเกิดกรณีเน็ตไม่ดีก็ปรับเป็น เอส ดี อะไรอย่างนี้ได้นะครับ ส่วนด้านล่างก็จะมีฟังก์ชันนะครับ อันนี้เริ่มเล่นไฟล์ย้อนหลังนะครับ อันที่สองก็จะเป็น alarm นะครับ เปิดปิด alarm แล้วอันที่สามก็จะเป็น ตัวเปิดปิดไฟนะครับ กดเปิดไฟได้นะครับ เห็นไหมครับ ไฟมันก็จะสว่างขึ้น กดปิดไฟได้นะครับ อ่ะ ลักษณะแบบนี้ จากนั้นก็อันนี้ปุ่มดูสี่จอกรณีเราติดกล้องไว้หลายตัวนะฮะ สามารถกดดูได้หลายๆตัวพร้อมกัน โอเค พอปิดปุ๊บก็ ในปุ่มด้านล่างนะครับ ตรงนี้นะครับ ก็จะมีอยู่ สี่ห้า ไอคอนนะครับ อันนี้ก็จะเป็นการถ่ายรูปที่เราขณะดูอยู่ตอนนี้นะครับ ต่อมาก็จะเป็นการถ่ายคลิปขณะที่เราดูอยู่นะครับ ต่อมาเป็นการกดไมค์พูดกับคนที่อยู่หน้ากล้องนะครับ ฮัลโหล ฮัลโหล อ่า ประมาณนี้นะครับ จากนั้นอันนี้คือปุ่มที่เราจะรับเสียงจากตัวกล้องมาได้ยินที่เรานะครับ กรณีเราอยากรู้ว่า ตอนนี้รอบๆกล้องมีเสียงอะไรบ้างนะครับ ก็กดตรงนี้ได้นะครับ ต่อมาจะเป็นเมนู Setting นะครับ ในเมนู Setting เนี่ยถ้าเกิดเครื่องเป็นเมนูภาษาไทยมันก็จะเป็นภาษาไทยนะครับ แต่ก็อิงตาม Layout ในนี้ได้เลยนะครับ อันแรกนะครับจะมีการ เซตชื่อก่อนนะครับ ผมสามารถเซตชื่อได้นะครับ อ่ะนะครับ อย่างเช่นชื่อตรงนี้นะครับ ต่อมา time นะครับ ให้ตั้งเป็นเอ่อ เป็น จี เอ็ม ที บวก เจ็ด นะครับผมเพราะปกติบวก แปด มันจะผิดนะครับ โอเคครับ ตอนนี้อินเทอร์เน็ตผม ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวเราลองเข้าใหม่ดู โอเค time นะครับ ตรงนี้เป็น ยู ที ซี นะครับ โทษที เป็น ยู ที ซี บวก เจ็ด นะครับ ให้ตั้งเป็น เจ็ด นะครับ เวลามันก็จะตรงกับมือถือของเรานะครับ จากนั้นเอ่อ Picture and Sound นะครับ อันนี้กรณีติดกล้องกับหัวนะครับ แต่กล้องเอ่อกันน้ำแบบนี้จะติดกับหัวไม่ได้นะครับ ถ้าติดกับหัวเราจะมีปัญหานะครับ ดังนั้นก็ไม่ต้องยุ่งนะครับ เมนูนี้ ต่อมาอันนี้คือเป็นเรื่องของลำโพงนะครับ อยากให้ลำโพงดังมากดังน้อยตั้งตรงนี้ได้เลย ต่อมาเป็น Video Quality ครับ ขวาสุดคือดีสุดนะครับ ข้างซ้ายก็จะภาพจะเป็นจะค่อนข้าง smooth แต่เพียงแต่ว่าภาพจะไม่ละเอียดนะครับ ส่วน Video Format เป็น พี เอ แอล นะครับ ต่อมานะครับ Record นะครับ โอเค อันนี้คือช่องที่เราดู status นะครับ ว่าตอนนี้การ์ดใช้ไปแล้วประมาณ สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ เวลาเรา เลือก ใช้นะครับ ก็ให้เลือกเป็น all day record ตรงนี้ก็พอนะครับผม มันก็จะบันทึกทุกวันนะครับ พอเต็มปุ๊บมันก็จะ วนทับเองนะครับผม โอเค ต่อมานะครับก็ Alarm Type เอ่อ Alarm นะครับ เราสามารถตั้ง Alarm ได้นะครับ ว่าจะให้แจ้งเตือนตั้งแต่ในช่วง แปดโมงถึง หกโมง เพราะหลัง หกโมงเรากลับถึงบ้านแล้วไม่ต้องเตือนอะไรเงี้ยก็ได้นะครับ ต่อมา Alarm Type นะครับ ก็จะมี เปิดปิด Motion นะครับผม Alarm Mode นะครับ ในนี้ก็จะมี รับการแจ้งเตือนนะครับ วิธีการแจ้งเตือนนะครับ รับการแจ้งเตือนทุกๆสิบวินาที หรือว่าแจ้งเตือนทุกๆสิบวินาทีนะครับ ทุกครั้งนะครับ ประมาณนี้ หรือว่าตรงนี้นะครับ จะเป็นการแจ้งเตือนโดยใช้เสียงลำโพงจากตัวกล้องเองนะครับ สุดท้ายก็อันนี้เมนูนี้นะครับ กรณีถ้าพบการแจ้งเตือนแล้วมันจะเปิดไฟสว่างใสนะครับ คนร้ายประมาณนี้ครับ เมนูต่อมาก็จะเป็น Network นะครับ อันนี้ไม่ได้ใช้นะครับ ต่อมาเป็น เอ็น วี อาร์ นะครับ กรณีถ้าเราอยากจะแชร์กล้องแล้วอยากให้ดูได้บน พี ซี นะครับ ก็ให้กดเปิด เอ็น วี อาร์ ไว้ตรงนี้นะครับ ส่วน Password อันนี้ให้เราตั้งเองได้เลยนะครับผม กดแล้วมาใส่ตรงนี้ได้เลยนะครับ โอเค นะครับ แล้วก็ด้านล่าง อัปเกรดเฟิร์มแวร์นะครับ ไม่มีอะไรแล้วนะครับ ต่อมาเดี๋ยวเราจะสอนวิธีการดูย้อนหลังนะครับ ก็กด Playback ตรงนี้ได้เลยนะครับ อ่ะ Playback ก็จะขึ้นตรงนี้ครับ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นเลือกแถบเวลาที่เราต้องการใช้ใช้งานนะครับ ผมว่าเราอยากจะใช้งานเวลาประมาณเท่าไหร่ นะครับ ดูช่วงเวลาที่เราต้องการนะครับ โอเค ประมาณนี้ครับ คร่าวๆสำหรับวิธีการใช้งานเจ้า ตัว Axon ไอ้ตัว Dengo ไอ พี Outdoor นะครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ